ตอนนี้อยู่ที่ลานทุ่งอีสานบ้านโนนสะแบงนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ที่สะพานไม้นะคะ อยู่ท่ามกลางทุ่งงามๆ มีดอกทานตะวันพร้อม ดอกทานตะวันกำลังบานนะคะ บรรยากาศยามแลงแบบนี้ คิดฮอดบ้าน มาร้องเพลงสู่พี่น้องฟังดีกว่า โนนสะแบงบ้านเรา ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังออนซอน ใจน้องนี้ฮ่ำฮ้อนคิดถึงคำวอนวาจาของอ้าย กลับคืนมาหาในวันที่สายเกินไป อ้ายคงหนีไปมีฮักใหม่ เห็นใจคนรอบ้างบ่น้ออ้าย ฮักบ่เคยจาง แต่ตัวน้องนางต้องห่างไกล แต่ก็ยังฝังใจ หลายปีผ่านไปน้องยังคอยท่า สะแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่าน้องนี้ยังรอ คนรอแนวมันท้อแล้วน้ออ้าย น้ออ้ายหรือทั้งใจไอ้เหินห่าง สั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ คนไข้สัญญาใจว่าฮักแท้ สิดูแลเบิดซุอย่าง สามารถถิ่มให้อ้างว้าง ให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเข้ม แต่เกลือเค็มเป็นตาหน่าย คือจั่งน้องนั้นฮักอ้าย บ่มีย้ายดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอ้าย สั่งลืมไหลคักแท้น้อฮักเฮา นั่งทนเหงาท่าเจ้าซุมื้อเกือบแม่นตาย พู้นตัวอ้าย นั่งเศร้าฟูมฟายเหลียวมองหาอ้ายไปอยู่ไส จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่ฮู้มื้อใดสิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไปสิบ่มีไผดอกเด้ออ้ายจ๋า สิเฝ้ารอวันอ้ายคืนหน้า กลับคืนมาหาสาวนาคนรอ คิดฮอดพี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดติดตาม <laughs> อย่าลืมกดติดตามช่องให้นำค่ะ ไปแล้ว